ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาชมภาพบรรยากาศการวางแผ่นพื้น อาคารชั้นสองนะครับ วางแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ใช้รถเครนนะครับ เพื่อที่จะยกขึ้นนะครับ ในวันนี้เราใช้รถเครนขนาด ยี่สิบห้า ตันนะครับ ในการใช้รถเครนก็จะทำให้การทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ สำหรับงานที่เร่งด่วน ครับวันนี้เราก็จะให้ชมภาพบรรยากาศเบาๆนะครับ หาการทำงาน เดี๋ยวในการผูกเหล็ก มัด ลวดอ่า ไวเมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับเดี๋ยวจะชมกันในคลิปต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ